แต่ว่าเมื่อวิ่งวิ่งทีละ step นะครับ จนกว่าจะอ่านเจอสวิตช์นี่คือต้องรอให้ถึงจังหวะที่ 8 ก่อนถึงจะอ่านเจอสวิตช์ดังนั้น ถ้าอย่างนี้จะเป็นการกดสวิตช์และจะไม่สามารถเปลี่ยนจังหวะได้ดังนั้น เราต้องใส่ไว้ทุกทุก step เลย เพื่อให้สามารถอ่านเจอการกดสวิตช์ได้ตลอด ไม่ต้องรอหลายวินาทีครับผมนี่นะครับ เราก็ได้ใส่ JNB สวิตช์1ไว้ทุก step เลยครับ กดเมื่อไหร่ก็จะเปลี่ยนจังหวะเลย เราได้แล้ว จากนั้นเราจะสร้างจุดจัมป์ J2 ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เพื่ออ่าน JB ครับผม เพื่ออ่านว่าปล่อยสวิตช์หรือยัง นี่ครับผม ผมได้นำมาไว้ข้างล่างแล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำ J3 เมื่อปล่อยสวิตช์แล้วจะกระโดดมา